โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม saintseiya Rebirth สอง นะครับ หรือว่า Saint Seiya X ฝั่งเซิร์ฟเวอร์จีนนะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูนะ การ์ดทั้งหมด สามสิบ ใบนะ ที่ยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ เป็นการ์ดทองทั้งหมดเลยนะ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นพวกการ์ดม่วงนะครับ อ่า แล้วก็จะมีข่าวอัปเดตแจ้งเข้ามานะครับ ก็คือทางฝั่งของเซิร์ฟเวอร์จีนนะ ได้มีการอัปเดตนะครับ เป็น patch ของภาษาไทยเข้ามาแล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน patch ให้ดูนะ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ให้เพื่อนๆลบเกมแล้วแล้วก็โหลดใหม่นะ พอลบสุดไปเสร็จปั๊บนะ มันจะมีคำว่าการแปลตรงนี้นะครับ กดจากฝั่งซ้ายมือเมื่อกี้นะครับ กดไปนะ นี่นะครับ มันจะมีคำว่า patch เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ ก็ฝั่ง patch นะครับ จะมีภาษาให้เราเลือกหลายภาษาเลยนะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีภาษาไทยด้วยนะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ เราก็ทำการกดไปเลยนะครับ นี่และเกมก็จะทำการรีเซ็ตใหม่นะ แล้วก็รอเข้าเกมใหม่สักครู่นะครับ โอเคครับ นี่นะ ภาษามันก็ยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับ จะมีแบบภาษาที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแล้วบ้างนะ แล้วก็จะมีพวกภาษาที่เปลี่ยนแล้วบ้างนะครับ ก็เพิ่งเป็น patch แรกนะ เดี๋ยวเขาจะทำการอัปเดตภาษามาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ทางสปอนเซอร์หรือว่าทาง X seven game นะ เขาได้มาล้อผมรีวิวนะ แล้วเดี๋ยวก็จะทำการเก็บ feedback กลับไปนะครับ ว่าตรงไหนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนหรือว่าตรงไหนยังมี bug อยู่นะ แต่เราก็พอจะเข้ามาอ่านความสามารถได้คร่าวๆนะในบางจุดนะครับ มันก็อาจจะแปลมาให้แล้วนะ บางจุดก็ยังไม่ได้แปลนะครับนี่นะ บาง skill เขาก็จะแปลมาให้นะครับ แต่ก็ยังมี bug อยู่นะ เดี๋ยวต้องรอเขาอัปเดต patch เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการแจ้งข่าวอัปเดตนะครับ อ่ะ เดี๋ยวส่วนของวันนี้นะครับ เราจะไปดูการ์ดใหม่กันนะ ที่ยังไม่ได้เข้าทางเซิร์ฟเวอร์ของเรากันนะครับ ว่ามีการ์ดใบไหนกันบ้างนะ วันนี้จะเป็นสีทองก่อนนะครับ หรือว่าสีส้มก่อนนะ แล้วเดี๋ยววันหลังๆผมจะมารีวิวการ์ดในส่วนสีม่วงให้นะครับ อ่ะ เริ่มที่ใบแรกนะครับ ก็จะเป็นใบนี้นะ ความสามารถนะครับก็คือการปัดป้องนะครับ จะเพิ่มขึ้น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อปัดป้องสำเร็จนะครับ จะมีโอกาส สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะได้รับเอฟเฟกต์ super armor นะครับ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะ ก็ถือว่าดีนะครับ ไปใส่พวกชิริวนะครับ พวกโดโกพวกนี้นะ ที่เป็นตัวละครสายแท้งก็ได้นะครับ เอามาปัดป้องการโจมตีนะ ต่อไปนะครับ ใบที่สองนะ เอฟเฟกต์ก็คือนะครับ จะทำเครื่องหมายใส่ศัตรูนะ ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ทุกๆ สิบ วินาทีนะ และกำหนดได้เป้าหมายนะครับ เป็นเป้าหมายการล่านะ เอฟเฟกต์เป้าหมายนะครับ จะอยู่ สิบ วินาทีนะครับ เมื่อสัตว์อัญเชิญนะ โจมตีนะครับ ถูกเครื่องหมายนะ จะทำให้ความเร็ว skill นะครับ เพิ่มขึ้น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ สูงสุดได้ ห้า ครั้งนะ ก็จะเป็นของเอฟเฟกต์การ์ดประจำตัวของเขานะ ของตัวละครตัวนี้นะครับ แล้วก็หรือว่าจะใช้กับพวกที่มีสิ่งอัญเชิญมาช่วยตีได้นะครับ ประมาณนั้นนะ ต่อไปก็เป็นจะเป็นใบนี้นะครับ ใบนี้นะครับ ความสามารถนะครับก็คือโอกาสการปัดป้องนะ จะเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากการปัดป้องสำเร็จนะครับ จะได้รับ พลังดูดเลือดนะ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พลังโจมตีกายภาพนะครับ เพิ่มขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเวลานะครับ สาม วินาทีนะ ไม่สามารถสะสมได้นะครับ ประมาณนี้นะ บางทีเอฟเฟกต์มันอาจจะไม่ตรงกับที่ผมอธิบายไปนะ เพราะว่าผมทำการแปลจากภาษา จีนมาด้วยนะครับ แต่จะเป็นในอีกรูปแบบนึงนะ จะแปลมา ให้นะครับ เพราะว่าบางทีเราอ่านจะไม่เข้าใจอาจจะไม่เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวต้องรอเข้าเซิร์ฟไทยอีกทีนึงนะครับ สำหรับทางตัวการ์ดนะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปประมาณไหนนะ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นใบนี้นะ เพิ่มความเสียหายจากพิษนะครับ ของผู้ใช้นะ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้พิษกับศัตรูสำเร็จนะครับ ศัตรูจะได้รับความเสียหายเพิ่มจากเดิมนะครับ ศูนย์จุดหก เท่านะครับ แล้วก็พลังชีวิต ตามค่าพลังชีวิตสูงสุดนะครับ แล้วก็ความเสียหายสูงสุดคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พลังโจมตีของผู้ใช้นะครับ จะทำงานทุกๆ หนึ่งวินาทีนะ นี่ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นใบนี้นะครับ ใบนี้อาร์ตค่อนข้างสวยเลยนะ ความสามารถก็คือนะครับ เพิ่มอัตราการฟื้นฟูค่าพลังความโกรธนะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรทนะครับ ก็คือความโกรธนะ หากสวมใส่นะครับ ให้กับจิมินี่ซากะนะ จะมอบเอฟเฟกต์นะครับ อมตะ ศูนย์จุดหก วินาทีนะ หลังจากออกจากสามมิตินะครับ ซึ่งจะคงอยู่นะครับ เป็นเวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะ ก็ค่อนข้างโกงเลยนะครับ ใบนี้นะ ถ้าใส่ให้กับจิมินี่ซากะนะครับ เป็นการ์ดประจำตัวของเขานะ มีอมตะเพิ่มขึ้นมานี่ถือว่าดีมากนะครับ จะทำให้จิมินี่เขายืนได้นานขึ้นนะ อ่ะ ต่อไปเป็นใบนี้นะครับ ทุกๆ สองจุดห้า วินาทีนะครับ จะสร้างความเสียหายนะครับ เท่ากับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ของพลังป้องกันกายภาพของผู้ใช้นะครับ แก่ศัตรูทั้งหมดนะ ก็คือใบนี้จะเป็นใบหลักของทางด้านชิริวใส่ชุด โดโกนะ ก็คือไลบ้าชิริวนะครับ ตัวนั้นนะ เพราะว่าตัวเขาพลังป้องกันเยอะนะ แล้วก็ใส่ใบนี้มาจะทำให้การเพิ่ม damage ของตัวละครชิริวนะ อ่ะ ใบต่อไปก็จะเป็นชิริวนะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ พลังโจมตีกายภาพและพลังจิตนะของผู้ใช้นะครับ จะลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่นะครับ การลดพลังโจมตีทางกายภาพและพลังจิตจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ เอฟเฟกต์นี้จะไม่สามารถถูกล้างหรือว่าลบได้นะครับ หลังจากเอฟเฟกต์สิ้นสุดนะครับ ผู้ใช้จะฟื้นฟูพลังชีวิตนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของค่าพลังโจมตีนะ ก็คืออารมณ์แบบว่าลดพลังโจมตีก่อนนะครับ ไปเพิ่มเลือดได้แทนนะ ทำให้ตัวเขาถึกขึ้นนะครับ อืม ก็น่าสนใจนะ แต่ต้องรอดูนะครับว่า พอเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยมาแล้วนะ มันจะเป็นประมาณไหนนะ เพราะว่าผมแปลแปลผมก็ยังงงๆนะ ไม่ได้เห็นกับตานะครับ อ่ะ ใบต่อไปนะครับ ก็ยังเป็นรูปชิริวอยู่นะ เอฟเฟกต์ก็คือนะครับได้รับภูมิคุ้มกันนะครับจากการโจมตีร้ายแรงหนึ่งครั้งนะ จากนั้นนะครับจะได้รับ การลดความเสียหายนะ ท้ายนะครับเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่สามารถลบล้าง buff ได้นะครับ แต่จะได้รับความเสียหายสุดท้ายนะครับที่ตนเองสร้างขึ้นนะจะลดลง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถล้างได้นะ เป็นเวลานะครับ สามวินาทีนะ มันจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวต่อหนึ่งการต่อสู้นะครับเอฟเฟกต์นี้นะ การฟื้นคืนชีพนะครับ หรือการย้อนเวลานะจะไม่สามารถ ทำได้นะครับประมาณนั้นนะ อ่ะใบต่อไปนะครับเป็นใบนี้นะ ผมไม่แน่ใจนะว่าใบนี้เข้ามาหรือยังนะ แต่ผม น่าจะไม่ได้เข้ามานะเป็นอีกใบหนึ่งนะครับสสรัตนะ ก็คือ พลังชีวิตสูงสุดนะครับเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่จะลดพลังโจมตีลงนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เอาไว้ใส่ให้กับพวกแท้งพวกเลือดเยอะนะก็ดีนะครับเพราะว่าตัวเขาไม่ได้เน้น damage อยู่แล้วนะ ใส่พวกซิกฟีดนะครับน่าจะดีนะ ใบต่อไปนะครับ จะเป็นใบนี้นะ เพิ่มความเสียหายทางพลังจิตนะครับแล้วก็กายภาพนะให้กับผู้ใช้นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ และเพิ่มความเสียหายทางกายภาพแล้วก็พลังจิตนะครับ ที่สร้างขึ้นนะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นการ์ด buff พลังโจมตีแล้วก็พลัง โจมตีเวทนะครับก็ดีเหมือนกันนะสำหรับใบนี้นะครับ อ่าต่อไปเป็นการ์ด ของอิคินะครับชุดเร็วนะ หลังจากฟื้นคืนชีพนะครับพลังโจมตีพลังป้องกันทางกายภาพและพลังจิตนะครับของผู้ใช้นั้นจะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสะสมสูงสุดได้สามครั้งนะ สามารถลบล้างได้นะครับ ก็เป็นของฟินิกซ์โดยตรงเลยนะใบนี้นะ อ่ะต่อไปเป็นใบนี้นะครับ เพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะ หายตัวนะครับเป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีนะ หลังจากการหลบหลีกสำเร็จนะครับ จะทำการ นะสิบวินาทีนะครับก็เป็นใบสำหรับตัวละครสาย ล้วงนะครับแต่เมื่อบิงไปแล้ว วาร์ปล่องหนอะไรประมาณนี้นะน่าจะดีนะครับถ้าใส่ให้พวกจิมินี่พวกเซย่านะที่มันโดดไปมานะครับ ต่อไปนะครับ เป็นใบนี้นะค่อนข้างเท่เลยนะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับลงนะครับ จากการโจมตีปกตินะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและเพิ่มโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะมึนงงนะเป็นเวลาหนึ่งวินาทีนะครับ ทุกครั้งที่ถูกโจมตีด้วยการโจมตีปกตินะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ ถ้าเราตีธรรมดาใส่เขานะครับก็จะมีโอกาส สตันด้วยนะครับหนึ่งวินาทีนะอ่ะต่อไปเป็นใบนี้นะครับ เพิ่มพลังป้องกันกายภาพแล้วก็พลังป้องกันเวทนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะ ได้สร้างความเสียหายเวทนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ให้กับศัตรูนะครับตามค่าพลังชีวิตสูงสุดของตนเองนะแก่ศัตรูรอบๆนะครับ ทุกๆ สองจุดห้า วินาทีนะ ความเสียหาย นี่เป็นการเผานะครับแบบครั้งเดียวนะ อ่ะ ต่อไปเป็นใบนี้นะครับ เมื่อศัตรูนะครับในสนามรบถูกโจมตีนะครับ โดยผู้สวมใส่นะ และเข้าสู่มิติอื่นนะครับ พวกเขาจะได้รับความเสียหายทางพลังจิตนะครับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ ต่อวินาทีนะ สูงสุดไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีตนเองนะ ความเสียหายนี้นะครับ จะมีผลดูดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็สำหรับคานอนโดยเฉพาะเลยนะ สำหรับใบนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นใบนี้นะครับ พลังโจมตีของตนเองนะครับ เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะ และได้รับโล่ป้องกันนะ ทุกๆ สิบสอง วินาทีนะครับ ซึ่งสามารถป้องกันเอฟเฟกต์ควบคุมได้อย่างหนึ่งนะครับ เช่นการหลับหรือว่าการมึนงงหรือว่าการใบ้นะครับ หรือว่าการปลดอาวุธนะ หรือว่าจะเป็นการทำให้หวาดกลัวนะครับ เป็นต้นนะ จะป้องกันได้หนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าจะแบบเอฟเฟกต์แบบสุ่มที่โดนมานะ จะไม่ได้ป้องกันแบบทีเดียวหลายทั้งหมดนะครับ ก็ดีนะครับใบนี้นะ อ่า ต่อไปเป็นใบนี้นะครับ นี่ค่อนข้างเท่เลยนะ เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณจะได้รับพลังป้องกันกายภาพนะครับ เพิ่มขึ้นนะ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เอฟเฟกต์นี้อยู่ถาวรนะครับ และก็ไม่สามารถลบล้างได้นะครับ ก็ดีนะ ใส่กับพวกตัวละคร damage พวก fighter นะ อ่ะ ต่อไปเป็นใบนี้นะครับ ลดความเสียหายจากการโจมตีพิเศษลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็หลังจากได้รับความเสียหายนะครับ การโจมตีพิเศษนะ จะผลักศัตรูนะครับ ที่โจมตีพิเศษถอยหลังนะครับ พร้อมสร้างความเสียหายตามพลังจิตนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แก่ศัตรู เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ อืม ก็เป็นการ์ดประจำตัวของตัวละครเขานะ อ่ะ ต่อไปนะครับ ใบนี้นะ เพิ่มพลังเจาะเกราะนะ แก่ตนเองนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะ และมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับ เพิ่มเติมเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ของพลังป้องกันกายภาพนะครับ ของศัตรูนะ เพื่อทำการโจมตีนะครับ ช่วงเวลายาวนะ หนึ่งวินาทีนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะใบนี้นะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นใบนี้นะ เพิ่มโอกาสนะครับ โจมตี critical แก่ตัวเองนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ และสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ดีนะครับ ใบนี้นะ เดี๋ยวเพิ่มคริด้วยนะครับ อืม อ่ะ ใบต่อไปนะครับ เป็นใบนี้นะ เอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ได้รับนะครับ ออร่านะครับ ความเสียหายขั้นสูงนะ เพิ่มการลดความเสียหายกายภาพและพลังจิตนะ ของพันธมิตรทั้งหมดนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ออร่าที่ได้รับนะครับ จากพลัง ultimate เดียวกันนะครับ ไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะ และหากพันธมิตรนะครับ มีค่าพลังชีวิตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พันธมิตรนะครับ จะได้รับค่าพลังชีวิตที่น้อยที่สุดนะครับ จะลดความเสียหายเพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเวลา แปด วินาทีนะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับใบนี้นะครับ อืม ก็เป็นใบ support ให้กับทีมนะ เอาไว้ใส่ตัวละคร sup ได้นะครับ โอเค ต่อไปเป็นใบนี้นะครับ เพิ่มพลังป้องกันพลังจิตนะของตัวเองนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ จากได้รับเอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับ เอฟเฟกต์ทรยศจะล้างเอฟเฟกต์นี้ทันทีนะ และเพิ่มพลังโจมตีอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สิบสอง วินาทีนะ อ่ะ ต่อไปเป็นใบนี้นะครับ เมื่อผู้ใช้นะครับ สร้างเอฟเฟกต์ทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะมึนงงนะ การลดความเสียหายทางกายภาพและพลังจิตของเป้าหมายนะครับ จะลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเวลา หก วินาทีนะ สามารถสวมใส่ให้กับ ไซเรนนะครับ จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะทำให้ไซเรนนะครับ โจมตีศัตรูเมื่อใช้ skill ติด cooldown นะ อยู่ระหว่างใช้งานนะครับ หรือถูกกระตุ้นโดยอัตโนมัตินะ ก็คือเป็นใบ ประจำตัวของไซเรนนะครับ ที่จะเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับเขานะครับ ประมาณนั้นนะ ก็ยังงงๆนะ skill นี้นะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นใบนี้นะ เมื่อเข้าสนามรบนะครับ คุณจะได้รับ buff นะครับ ห้า stack นะ แต่ละขั้นนะครับ จะเพิ่มการโจมตีนะ กายภาพให้ของคุณนะครับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ buff แต่ละ stack นะครับ จะหายไปทุกๆห้าวินาทีนะ ไม่สามารถล้างได้นะครับ ใช้งานได้ครั้งเดียวต่อหนึ่งการต่อสู้นะ การฟื้นคืนชีพหรือย้อนเวลาจะไม่สามารถทำงานกับ buff นี้ได้นะครับ ก็เป็นการเพิ่ม damage ช่วงต้นเกมนะครับ เอาไว้ burst นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เอาไว้แลกได้นะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นใบนี้นะครับ ในช่วง สิบ วินาทีนะครับ หลังจากเข้าสู่สนามรบนะ อัตราการหลบหลีกนะครับ จะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะ นอกจาก นี้นะครับ สิบ วินาทีนี้นะครับ การหลบหลีกสำเร็จแต่ละครั้งนะ จะเพิ่มความเสียหายทาง กายภาพนะครับ แล้วก็พลังจิตนะ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ โดยสามารถสะสมได้ สิบ ครั้งนะครับ ไม่สามารถล้างได้ด้วยนะ สำหรับ skill นี้นะครับ ก็ถือว่าดีนะ เอาไว้ใช้ให้กับตัวล้วงนะครับ ต่อไปเป็นใบนี้นะครับ ลดความเสียหายทาง skill ultimate ของผู้ใช้ลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อมีศัตรูนะครับ ที่มีค่าความโกรธเต็มอยู่ในสนามรบนะ ลดความเสียหายจาก skill ultimate ของศัตรูที่ มีพลังความโกรธสูงสุดลงนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ cooldown นะครับ สิบ วินาทีนะ ก็ถือว่าดีนะครับ ใบนี้นะ เอามาใส่ตัว sup นะครับ โดยลดค่าความโกรธเขานะ อ่า ใบนี้นะครับ การ์ดสวยเลยนะ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ หาก ศัตรูนะครับ หรือพันธมิตรนะ เพียงแค่สองตัวละครในสนามรบนะครับ ไม่นับ ตัวละครที่ถูกเรียกออกมานะ ความเสียหายทางกายภาพนะครับจะเพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่สามารถล้างได้นะครับ อืม ก็เป็นการ์ดไว้เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ถ้าศัตรูเหลือน้อยนะครับ หรือว่าฝั่งเราเหลือน้อยนะ อ่ะ ต่อไปเป็นใบนี้นะครับ นี่ซิกฟรีดนะ หล่อมาเลยนะครับ เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่พลังชีวิตสูงสุดของผู้ใช้นะ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะฟื้นฟูนะครับ พลังชีวิตนะ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังชีวิตสูงสุดของพันธมิตรทั้งหมดนะครับ และมีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะลบเอฟเฟกต์ ควบคุมออกจากพันธมิตรนะครับ อืม ใบนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เอาไว้ลบควบคุมนะ อ่ะต่อไปเป็นใบสุดท้ายนะครับ เพิ่มความสามารถนะครับในการลด damage กายภาพแล้วก็พลังจิต ของตนเองนะครับ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกๆสิบวินาทีนะครับ จะเพิ่มความเสียหายทางกายภาพและพลังจิตนะครับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆสิบวิสามารถสะสมได้สิบครั้งนะครับ สามารถล้างได้นะ แล้วก็ผล จะปรากฏอีกครั้งนะครับ หลังจากถูกลบล้างนะ ก็คือเป็นใบ ที่เอาไว้เพิ่มการลดความเสียหายนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage นะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดใหม่ที่ จะเข้ามาในอนาคตนะ ผมก็แปลให้คร่าวๆนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะสำหรับ การ์ดนะครับ ถ้าเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของฝั่งเรานะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ spoil หน่อยนะครับ คลิปต่อไปของฝั่งเซิร์ฟเวอร์จีนนะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับตัวละครใหม่นะครับ ก็คือ ตัวละครตัวนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นลาดาแมนทิสไวเวิร์นนะ ตัวละครสายแท้งนะครับ ที่จะเข้าในอนาคตนะ ก็หลายๆคนน่าจะชอบนะตัวนี้นะ ผมก็ชอบนะครับ เท่ดีนะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันครับ